เป็นตำรวจอะพูดกับประชาชนดีๆหน่อยบคุณนี่พูดอย่างนี้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะยังไงก็ได้ลงยังไงก็ได้ก็ประเดี๋ยวรถหน่อยดิเปิดเด้เปิดเด้เปิดเด้เปิดอะไรเปิดเลยเท่าๆเปิดอะไรเปิดอะไรเขาจะถ่ายรูปนี่เปิดอะไรเก่าแล้วเกินแล้วในคีย์บอร์ดช่วย ไม่ใจต,ต้องตัวผมไม่ใจจะต้องถูกพี่เลยมัว่าหายนี่เรื่อยแต่งตัวแต่งกายไม่ถูกคราบเขียนมันเลยเขียนมันเลยเขียนมันเลยโอ้ยทำไมทำไมทำไมพี่ใส่ทำไมทำไมพี่ผมเป็นประชาชนคุณมาว่าทำไมแล้วยังไงตำรวจไม่ไมเหรอใส่ดีใส่ดีแม่บ้อะไรดีนิสัยผมทำไมไม่ว่าอะไรนิสัยพี่ก็ดีไง ยืนเถียงกับเจ้าที่ดีดีมากทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะพูดดีดีกับประชาชนก่อนทำไมอ่ะไม่ได้ไม่เข้าใจเออไม่เข้าใจแต่เวลาพี่ไม่ต้องไปตอบปัดติดคิดติดผิดผมไม่ติดหรอกไอ้คันข้างหน้ามันจอดอยู่แล้วผมไปไม่ได้อ่ะทำไมไปไม่ได้อะเอาเขาผมไปไม่ได้อ่ะไม่ได้อะก็จับกันหมดแหละครับพี่ไม่ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครสักคนหรอกเขาจับเสียนมาเขียนมาเขียนมาเขียนมาจับก็อธิบายอธิบายให้ฟังไม่เป็นไรเขียนมาอ่าเขาเรื่องไหนเขาเรื่องผมดิฟองก็ต้องสวยอ่า วอจะไม่สวยยังไงเล่าวอมันสวยอยู่แล้ววอหลวงก็มันสวยอยู่แล้วถูกต้องครับวอหลวงก็วอหลวงฮะแล้วไงแล้วไงแล้งไงอ่ะไม่ดีเป็นปรวจำวัวนะพูดกับประชาชนไม่ดีเลยพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ก็โอเรถไหนดีเปิดด้เปิดไดเปิดดเปิดอะไรก็เปิดเลยเท่าๆเปิดอะไรเปิดอะไรเขาจะถ่ายรูปนี่เปิดอะไรเก่าแล้วเกินอคีย์บอร์ดยอะไรนะว่าใครด่าใครคุยครับด่าด่าใครคุยครับนี่หาเรื่องคยแกดูดิด่าใครคยคุณด่าใหรคุย คุณชื่ออะไรดีวะเอายินีค่ะคุณชื่ออะไรดีกว่าอ๋อดูชื่อคุณหน่อยดีกว่าคุณชื่ออะไรคุณมาด่าคุยเนี่ยคุณชื่ออะไรใครให้คุยพี่เนี่ยคุณด่าคุยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในกล้องมีนนิงโจ่ี่นะนี่ถุยด้วยนะหกหกสองหนึ่งนะคนละจริงๆแล้วอ่ะมันตักเตือนกันได้ของแบบเนี้ยผมต่อแถวกันมา คุณจะจับพันทั้งหน้าคุณก็แทนที่จะบอกเออออกๆไปนะมันสามารถตักเตือนกันได้ของแบบเนี้ยคุต้องตักเตือนพี่นะพี่คุณออกไปอะไรผมณมาได้คุยกับคุณทำไมอะไม่่พีถ้าคนเราไม่รู้ความคิดตัวเองอะมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกฝ่ายทางต่อเก็มีอยู่แล้วนะก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะต่อเนี่ก็คันทั้งหน้าเขาไม่ยอมออกอ่ะให้ทำยังไงอะผมถึงจับกันทั้งหน้าจับให้หมดเลยไงพี่เข้าใจอารมณ์ไหมเนี่ยผมต่อตูดเขามาแล้วผมจะออกได้ยังไงอะ